ผมพาเพื่อนมา ดูไอ้เจ้า LG ตัวนี้นะ ทีนี้อาการก็คือมันปล่อยน้ำออกค่อยมากค่อยจนไหลจะจอดนะครับแต่ว่าเราทำความสะอาดตรงนี้แล้วมันยังไม่หายนะครับเดี๋ยวเรามาวัดโอห์มนะครับการวัดโอห์มก็ตั้งมาในย่านนี้นะ อยู่ในย่านโอห์ม เสร็จแล้วก็สลับใส่ซ้ายขวาได้นะครับ ตัวนี้ 4.6 โอห์มนะครับแสดงว่า มอเตอร์ตัวนี้นะ <coughs> ด้านในตัวนี้ยังใช้ได้อยู่ สาเหตุที่มันน้ำออกน้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาลื้อดูกัน ว่าสาเหตุที่น้ำออกน้อยเนี่ยเกิดจากสาเหตุตัวใดนะครับที่ทำให้มัน น้ำไม่ไหลนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าด้านในมันจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆที่ ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องซักผ้านะครับก็ลองดูเป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็ เพื่อนๆที่หัดซ่อมนะครับนำไปเป็นอาชีพเสริมนะครับก็ลองดูเป็นตัวอย่างได้นะครับ เดี๋ยวผมจะรื้อให้เพื่อนดูนะว่าเครื่องนี้มีปัญหายังไงนะครับ ทำความสะอาดเนาะ พอถอดออกมาปั๊บก็จะเห็นลูกยางตรงนี้ด้านในนะ แล้วก็เคาะออกดู เคาะออกดูก็ไม่มีอะไรด้านในนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะมองไม่เห็นอะไรตัวนี้เป็นแกนที่ นี่ครับมันจะมีสปริงอยู่ด้านในอีกตัวหนึ่งนะ นี่สปริงตัวนี้ นี่ครับเขาจะเอาหัวนี้เข้าไป เวลาเราปล่อยไฟ220เข้านะตัวนี้มันก็จะเด้งอัดลูกยางเข้าออกนะ220เข้านี้ มันจะอัดลูกยางเข้าออกนะครับ ทีนี้ไอ้ตัวนี้เราวัดแล้วมันได้ 4.6 โอห์มเนาะเมื่อกี้ใช่ไหมแล้วก็ เรามาดูตัวนี้นะครับ ดูเผินๆอย่างนี้ไม่มีอะไรนะ แต่หลายคนก็เอ๊ะทำไมมันไม่ออกก็ไปทำความสะอาดตรงนี้ นะตรงนี้ ตรงนี้ก็ทำความสะอาดก่อน นี่นะนี่เจาะเลยนะครับทำความสะอาดเสร็จเจาะยังไม่ออกอีก ตัวนี้แกะออกมาก็จะมีลูกยางอีกตัวหนึ่งตรงนี้นะ นี่ลูกยางตัวนี้อยู่นี่ นะครับ เป่าดูโล่งโปร่งนะครับมีทะลุทะลวงไปนู่นเลย เอ๊ะทำไมมันไม่ออกอีกนะมันน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างนะครับนี่ซื้อใหม่อย่างเดียวเลยนะก็จะซื้อใหม่นั่นแหละครับ ทีนี้เรามาดูตัวนี้ดีนะเพื่อน นะครับ เบรกดูปั๊บอ้าว ตัวนี้ขาดนะครับหมดกันนะครับนี่ทีนี้ถ้าไม่ขาดจะอยู่อย่างนี้นะ นี่ถ้าขาดมันจะเป็นอย่างนี้นี่ ถ้ามีอะไรสำรองนะไปแกะเอาตัวนี้มาใส่ได้นะรุ่นเดียวกันนะครับ นี่ ครับผม ก็สรุปคือตัวนี้ขาดนะครับใช้การไม่ได้เพราะว่า เราต้องซื้อใหม่นะครับ ซื้อจาก Lazada ได้นะเพื่อน Shopee Lazada นะครับ ก็ซื้อเลยนะครับ ก็ เราก็ไปซื้อที่ร้านส่งก็ได้นะครับ ร้านพวกอะไรเครื่องซักผ้าก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าอยู่ใกล้เนาะ แต่ถ้าอยู่ไกลนะครับ มันก็มีแค่ Lazada กับ Shopee นะครับ ที่สามารถซื้อได้คล่องนะครับ เวลาเราซื้อนะครับนี่ แล้วก็ดูที่ ข้างๆนะครับ เขียนว่า Samsung เนาะ20กิโลเอ้ย10กิโล8กิโล13กิโลนะครับ เราก็เอาตามนั้นเลย แล้วก็มาดูลักษณะนะครับ มันเหมือนกันนะครับ ทีนี้ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า เนี่ยเพื่อนหลายๆคน มันจะเป็น DC กับ AC ด้วยนะ นี่ AC นี่ สายบนนะเดี๋ยวมือผมดำเพราะว่าผม ยังไม่ได้ล้างมือนะ นี่ AC 220 ถึง 240 โวลต์ นะครับ ก็ดูตรงนี้นะ ถ้าเป็น DC ก็ต้องเอา DC นะ ถ้าเป็น AC ก็ต้องเอา AC มันจะมี DC ไฟแบตนะ มันเข้าแค่เป็นไฟแบต แต่นี่เป็น ไฟบ้านนะครับ นี่ ก็ดูตรงนี้เสร็จแล้วก็พิมพ์เสร็จแล้วก็ไปดูตรงนี้นะครับ ดูข้างๆนี้เนาะ เราสามารถที่จะสั่งซื้อมาเปลี่ยนได้เลยนะครับ นี่นะ ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้มีประโยชน์ คลิปนี้ถ้าดูแล้วนะครับ ใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับ ก็กดแชร์ กดติดตาม กดถูกใจไว้เพื่อ คลิปหน้านะครับ ผมซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าเพื่อนๆจะได้เห็นคลิปของผมอีกนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่กดถูกใจดูอย่างมันจะไม่ขึ้นให้เพื่อนเห็นอีกในคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ นะครับช่างตัดผมผมต้องลาไปแล้วนะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ